สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม โอชิมาแล้ว เราจะมากินขนมหวานกันครับ อันนี้วุ้น อันนี้สังขยาครับผม เรามากินกันเลย อร่อย หวานหอม อร่อย วุ้น วุ้นก็อร่อย ผมชอบกินสังขยามาก อร่อย อร่อย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ โอชิไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะ